นะครับ วันนี้นะครับตามโปรแกรมนะฮะก็จะมีกลุ่มเปิด ครับก็ อันที่จริงแล้วก็หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับแจ็คกี้พร้อมทีมงานนะครับ standby เลยนะครับ ทีมเสียงไฟแล้วก็ อาจารย์ดนตรี เอเย่นที่กลุ่มเปิดอยู่ นะฮะ ไล่เพจบอยซิริชัย แล้วก็พ่วงไปใส่เพจแดน แม่นเพจซิ บอก อ๋อบอกพี่ตา ก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆแม่แม่บ้าน AB ทุกทุกท่านนะครับ ที่มาชมการแสดงหน้าเวทีในวันนี้ครับจากหมู่ไหนบ้างครับ จากหมู่ไหนครับ หมู่สิบหมู่สองครับหมู่สองก็มานะครับ หมู่เก้าหมู่สาม มีใครอยู่มากกว่าหนึ่งหมู่ไหมครับ โอ้ ครับขอต้องตามอัธยาศัยด้วยครับผมขอหา